Lost in your eyes, under your spell.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนนะคะ วันนี้ค่ะเนพามาชมนะคะ Next Generation Everest รุ่น Trend ค่ะ วันนี้เรานำชุดแต่ง Victor นะคะ มาใส่กับตัว Trend นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่างานของเขาจะเป็นแบบไหนนะ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้แนะนำรุ่น Trend นะคะ รุ่น Trend คันนี้ราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะใส่เป็นชุดแต่ง Victor ด้านล่างแบบนี้นะคะ แต่ว่ายังมีกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าของรุ่น Trend นะคะ เหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ งานของเขานะคะจะเป็นงานครอบค่ะ งานครอบกันชนนะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นงานยิงซิลิโคนนะคะ เป็นติดกาวไปแบบนี้นะคะ เก็บงานเรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ ตัดด้วยสีดำเงานะคะ แบบนี้ของเขาเนี่ยดำด้านตรงนี้จะออกเป็นสีกาไฟนิดหน่อยนะคะ แบบนี้นะ นี่เลย เซ็นเซอร์นะ ในรุ่นนี้เขามีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ เขาก็จะครอบเซ็นเซอร์ไปให้เรียบร้อยนะคะ มันจะมีครอบมาจนถึงด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีเป็นสีออกเป็นสีกาไฟนะคะ ออกสีแบบเทาๆนิดนึง เทาๆดำๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีโลโก้คำว่า Victor Body Kit แบบนี้เลยนะคะของเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันของคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยเขามาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ อี บี ดี ช่วยกระจายแรงเบรกนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบป้องกันรถพลิกคว่ำด้วยนั่นเองค่ะ ในรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ แล้วก็เป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ล้อแม็ก ของคันนี้นะ ล้อแม็กคันนี้เนี่ยในรุ่น Trend เนี่ยเขาจะมาให้เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ มาพร้อมยางกูเยียนะคะ ซีรีส์คันนี้จะอยู่ที่ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเอง บันไดข้างค่ะ บันไดข้างในรุ่น Trend เขาจะมาเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานมือจับต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ส่วนด้านบนราวหลังคาค่ะ จะมาเป็นสี ดำเรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะ นี่ค่ะ ด้านบนเนี่ยเขาจะออกแบบมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีเป็นงาน เหมือนออกแบบมาเพื่อให้มีสปอยเลอร์นะคะ เป็นงานครอบนะคะ ในชุดของ Victor ด้วยนั่นเอง ก็จะมีชิ้นนี้ด้วยนะคะ ชุด Victor จะมีสปอยเลอร์ แล้วก็กันชนหน้ากันชนหลังนะคะ แบบนี้ ไฟท้ายของรุ่นเทนเนี่ยเขาจะ ค่าท้ายของเขาจะมีคำว่า Everest นะคะ เป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีเงินนะคะ นูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ พร้อมกล้องมองหลัง พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง ค่ะ แล้วก็ไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่แบบนี้ก็สวยงามนะคะ ราคาเซ็ตประหยัดเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนี่ค่ะ ชุด ครอบกันชนท้ายในส่วนของ Victor ด้านท้ายกันนะคะ ก็จะออกแบบนะคะ ให้มีแบบเป็นปลายท่อคู่นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นปลายท่อคู่แบบนี้สองข้างเลยนะคะ เป็นงานครอบเช่นกันค่ะ นี่เลยโอเค เดี๋ยวเรามาดู ภายในรถกันเนาะว่าคันนี้ในรุ่นเทนเนี่ยเขาใส่อะไรแล้วก็มีรายละเอียดตรงไหนกันบ้างนะคะ ในรุ่น Next Gen ของเขานะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ในรุ่นนี้ เปิดมาก็จะมีเป็น เบาะไฟฟ้านะคะ ด้านคนขับนะคะ นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าที่ปรับ หก ทิศทางนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยดันหลังด้วยนะคะ กดได้นะนี่ค่ะ แบบนี้ โอเค แล้วมีปุ่มสตาร์ทมาจาก โรงงานนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติสำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วนะคะ มี cruise control มาให้แล้วด้วยนะคะ ในรุ่นนี้แล้วก็ยังมาพร้อม limit limit control ด้วยนั่นเองค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว อ่า เป็น สิบ นิ้ว เป็น Sync โฟร์ เอ ค่ะ มาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ เชื่อมต่อ อ่า Android Apple CarPlay ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Wireless Charger ด้วย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมาพร้อมระบบป้องกันรถพลิกคว่ำระบบป้องกันการลื่นไถลนะ และในรุ่นนี้ก็ยังมีโหมดนะคะ โหมดในการขับ ทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่แบบปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดลากจูง แล้วก็ยังมาพร้อมระบบป้องกันการ ลื่นด้วยนะคะ เป็นระบบถนนลื่นนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ในรุ่นเทนก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วในโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารุ่นเทนก็ เป็นรุ่นที่น่าใช้นะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ราคาสบายๆนะคะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เหมือนกัน ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้เกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดเนาะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังดู Everest อยู่นะคะ ก็ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นรถน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่รอ Everest Sport อยู่นะคะ ก็บอกได้เลยแนะนำเลยนะคะ เป็น Everest เทน นี่ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด รถสวยๆที่เนค่ะนำมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
So come on over, come On over, I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.